มา
จับหัว
พี่ดึงไว้ผม ดึงเชือกด้วยพี่ จะหลุดหรอ
หางมันบ่ขึ้นมาหั่นน่ะ
เฮีย
จับหัวได้หรอบ่
พี่กดลงทีนึง
อาติง
อืม
กอหัวได้หรอบ่
ได้แล้วมั้ง บ่เห็น
ตัวนี้
ได้แล้ว อู้
ไม่ยอม
โห
ต้องให้มัน นั่นให้มันม้วนออก เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งดึงเดี๋ยวคอขาด
อืม
พี่ดึงให้อยู่นะ หลุดนี่แม่งมับเลย
บ่มีกระสอบบ่
ไม่มีไม่ได้เอามา
อ๋อ
ไปสอบใส่ท้ายเขาเลย
เอากระสอบมาเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยว
ท้ายมี
เอาไปนอกก่อนได้ไหม
โอ้โห ตัวใหญ่ <laughs> ลายกากอีหลี
อืม อืม เฮ้ยพี่พี่หลุดเชือกหลุดดึงดึงเชือก เดี๋ยว
ให้มี
พี่ค่อยๆคลายเชือก
โอ้ อืม
อืม
อย่าอย่าให้มันรัดแค่นั้น
ไม่พอครับ
ฮะ
เล็กไป
เล็กไป
มีมีแต่ใบแค่นี้
ของมึงขายอย่างขายแต่พูดบอกค่าเลย
นี่เด้
เฮ้ย
เอา
กี่นาทีแล้วเนี่ย
ไปหามาไหมแม่
สองนาทีเลย
เออ
โอ้โห จับยากครับตัวนี้ <coughs> ก็
โอ้โห อุด
ตามีถุงใหญ่ไหม แล้วปูมีถุงใหญ่ไหม
<laughs>
เอานางไม้ด้วยหน่อย
น่าอร่อย
รบกวนถ่ายรูป